ได้ครับนะฮะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากทางปตท.นะครับผมนะฮะกับโครงการนะครับลมหายใจเพื่อน้องนะครับผมผนึกกสศ.นะครับผมนำ เด็กหลุดจากระบบการศึกษากว่า 60,000 รายนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะกลับเข้าเรียนในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับ ในข่าวนะครับวันนี้นะครับก็คือเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ 2565 นะครับผมนายอรรถพลนะครับผมฤทธิบูรณ์นะฮะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะฮะและดร.ไกรยศนะครับผมภัทราวาสนะครับ ผู้จัดการกองทุนนะฮะเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมพิธีแสดงเจตนารมณ์นะครับผมโครงการลมหายใจเพื่อน้องนะครับ เพื่อคืนโอกาสให้เด็กนักเรียนและเยาวชนในช่วงชั้นรอยต่อนะฮะ ที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาในปี 2565 นะครับให้สามารถกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยมีนะครับดร.ประสานไตรรัตน์วรกูลนะครับผมนะวรกูลนะครับประธานโทษนะครับประธานอภัยนะฮะ ประธาน กรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและศาสตราจารย์พิเศษนะครับดร.ทศพรนะครับผมสิริสัมพันธ์ ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะฮะร่วมเป็นประธานในพิธีนะครับ นะฮะโดยนายอรรถพลนะครับกล่าวว่า ตั้งแต่ปี 2563 นะครับเป็นต้นมาปตท.ได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ ภาครัฐจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับและจัดตั้งโครงการลมหายใจเดียวกันขึ้นในปี 2564 นะเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ แก่ระบบสาธารณสุขนะครับในการรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดอย่างไรก็ดีโควิด -19 ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทำให้รายได้ ของหลายครัวเรือนเนี่ยลดลงเป็นเหตุผลนะสำคัญที่ทำให้เด็ก นักเรียนจำนวนมากมีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาปตท.จึงจัดตั้งโครงการลมหายใจเพื่อน้องขึ้นโดยตั้งเป้าหมายมอบทุนการศึกษากว่า150ล้านบาท ผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ให้แก่น้องๆเยาวชนจากครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากโควิด -19 จำนวนกว่า 60,000 คนทั่วประเทศทั้งนี้จากความตั้งใจของปตท.ที่ต้องการสร้าง การมีส่วนร่วมในการลดช่องว่างทางการศึกษาดังกล่าวจึงขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วน เข้ามาร่วมสร้างโอกาสในกิจกรรม PTT Virtual Run นะครับผมเพื่อแปลงกิจกรรมการเดินหรือวิ่งให้เป็นทุนการศึกษา โดยกิจกรรมจะเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่ 15 พฤษภาคมศกนี้นะครับผมนะ ทุกลมหายใจของเราจะมีคุณค่ายิ่งหากสามารถช่วยสนับสนุนการศึกษาให้กับน้องๆกว่า 60,000 คนได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาปตท.จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมPTT Virtual Run เดินหรือวิ่งสะสมระยะทางทุก 1 กิโลเมตรมีมูลค่าเท่ากับ 250 บาทโดย 10 กิโลเมตรจะมีมูลค่าเป็นทุนการศึกษาจำนวน 2,500 บาทซึ่งสามารถพาน้องกลับโรงเรียนได้ 1 คนนะครับนะแต่คนได้กล่าวไว้นะฮะ โดยที่ปตท.นะครับผม ได้ ให้ความสำคัญนะครับกับการสนับสนุนด้านการศึกษามาอย่างต่อเนื่องโดยเชื่อว่าการศึกษาคือหนึ่งในรากฐานสำคัญที่จะนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างยิ่ง ที่ยั่งยืนนะครับ จึงได้จัดตั้งสถาบัน วิทยาสิริเมธีนะและโรงเรียนกำเนิดวิทย์เพื่อส่งเสริมเยาวชนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงมีโรงเรียนภายใต้ PTT Group School Model ที่สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.อีกกว่า 200 แห่งครับโอ้โหจะบอกว่าการอ่านอะไรที่เป็นสาระนี่เป็นค่อนข้างเหนื่อยกับรายการเรามากเลยนะฮะ
นะครับผมต่อมานะครับดร.ไกรยศนะครับกล่าวว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประเทศไทยและขนาดประชากรของครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน ของสหพัฒน์ทั้งในและนอกระบบ การศึกษานะครับมีอยู่มากกว่า2ล้านคนและมีแนวโน้ม ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด2ปีที่ผ่านมาจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับ จากการระบาดของโรคโควิด -19 อีกทั้งช่วง ขั้นรอยต่อระหว่างปีการศึกษาในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกๆปี คือช่วงเวลาสำคัญ ที่จะกำหนดชะตาชีวิตการเรียนต่อของนักเรียนในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะครับ ซึ่ง ก่อนปิดภาคเรียนที่ผ่านมาทางกสศ.นะครับสำรวจพบว่า มีนักเรียนในครัวเรือนยากจนพิเศษนะครับช่วงชั้นรอยต่อมากกว่า 60,000 คนนะครับ ที่มีความเสี่ยงจะหลุดออกจากระบบ ซึ่งการหลุดออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควร จะทำให้พวกเขาติดอยู่กับกับดักความยากจน และมีโอกาสสูงมากที่ความยากจนจากรุ่นพ่อแม่จะถูกส่งต่อไป สู่รุ่นต่อรุ่นนะครับ ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปัญหาความยากจนชั่วข้ามคนนะครับผม ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับโดยทางกสศนะครับก็เลย กล่าวแสดงความขอบคุณทางปตท.นะครับที่ให้ความไว้วางใจกสศ.ในการนำเงิน ที่ตั้งเป้าหมายไว้จำนวนกว่า150ล้านบาทเพื่อช่วยสนับสนุน เยาวชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ ซึ่งคณะกรรมการบริหารกสศ.มีนโยบายให้ สำนักงานกสศ.มุ่งใช้ฐานข้อมูลผลงานวิจัยและ ผลการพัฒนานวัตกรรมต้นแบบการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเหนี่ยวนำทรัพยากรและความร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยงานภาคีทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นพลังขับเคลื่อนการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างยั่งยืนตามกลยุทธ์ All for Education นะครับ ทั้งนี้นะครับทางปตท.และกสศ.เชื่อมั่นว่า หากเด็กและเยาวชนได้รับโอกาสและสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เด็กและเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญที่จะร่วม พัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป นะครับผม
ครับผม